สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธ ว่าการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธในครั้งนี้จะส่งผลดีผลร้ายต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้าง ซึ่งดาวพระพุธจะทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 10 มิถุนายน ปี 2567 จนถึงวันที่ 27 มิถุนายน ปี 2567 ค่ะ การพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวม ไม่ได้เจาะจงผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ ดาวพระพุธถือเป็นดาวที่มีความสำคัญอย่างมาก เป็นดาวที่มีอิทธิพลในด้านของการสื่อสาร ความคิด ตรรกะ ความรู้และวาทศิลป์ค่ะ พลังงานของดาวพระพุธจะเป็นพลังงานกลางๆ ถ้าดาวพระพุธเดินหน้ามีกำลัง จะสามารถช่วยกระตุ้นให้เรามีความคิดเป็นเหตุเป็นผล มีไหวพริบปฏิภาณ สามารถสื่อสารกับคนอื่นได้อย่างเข้าใจ สามารถเข้าใจในสิ่งที่ยากๆได้ การทำสัญญาการทำข้อตกลงก็มีเกณฑ์ที่จะราบรื่นดี ถ้าดาวพระพุธโคจรถอยหลัง ก็มีเกณฑ์ที่จะส่งอิทธิพลร้ายต่อเจ้าชะตา นั่นก็คือการสื่อสารที่ผิดพลาด การเดินทางที่ล่าช้า หรือเป็นช่วงที่ได้รับการติดต่อจาก connection เก่า คนรักเก่าลักษณะนี้เป็นต้นค่ะ ดาวพระพุธเป็นดาวที่ขยับย้ายตำแหน่งเร็ว ในแต่ละช่วงที่ทำการโคจรโยกย้ายจะอยู่ไม่ถึงเดือน แต่ก็เป็นดาวที่มีอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมาก เพราะเป็นดาวที่ให้ผลรวดเร็ว และในช่วงที่ดาวพระพุธโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ ย่อมส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างชัดเจน เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ว่าจะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ดาวพระพุธสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้น ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ และเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณค่ะ ในวันที่ 10 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 27 มิถุนายน ปี 2567 ดาวพระพุธได้โคจรเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน มาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตา ได้ตำแหน่งเล็งลัคนาราศีเกิด และมีตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดในรอบปี คือเป็นเกษตราธิบดีด้วยค่ะ นั่นหมายความว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในระยะนี้ มักจะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี และสิ่งใดที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการสื่อสาร การออกสื่อ ออกหน้า ออกตา มักจะได้รับความราบรื่นเรียบร้อยค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะในด้านของการงานเป็นสิ่งที่ไม่น่าห่วงเลยสำหรับชาวธนูช่วงนี้นะคะการงานของคุณจะมีความคึกคักมีความก้าวหน้ามีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเกื้อกูลยิ่งดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนกัมมะโคจรเข้มแข็งได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ยิ่งส่งเสริมทำให้การงานของชาวลัคนาราศีธนูมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะใครที่ตั้งใจอยากจะริเริ่มสิ่งใหม่หรืออยากจะทำอะไรที่ต่างไปจากเดิมระยะนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะนะคะหลายๆคนอยากเปลี่ยนงานหลายๆคนอยากหางานใหม่หรืออยากเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆก็สามารถลงมือทำได้เลยชาวลัคนาราศีธนูบางคนเป็นนายตัวเองทำธุรกิจกิจการอยู่แล้วอยากจะขยับขยายหรือหาผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่ๆเข้ามาขายช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะเอื้ออำนวยและส่งผลทำให้คุณได้ราบรื่นค่ะชาวลัคนาราศีธนูท่านที่เป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆมักจะได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่และได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดี ในแง่มุมของการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์สมัยมองว่าชาวลัคนาราศีธนูจะมีเกณฑ์เติบโตมากขึ้นนะคะใครที่แต่งงานมีคู่มีคนรักจากเดิมที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกันกับคุณพ่อคุณแม่ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยายที่อยู่ที่อาศัยออกมาได้ซื้อบ้านได้ซื้อรถได้ซื้อที่ดินส่งผลมาอย่างความก้าวหน้าให้แก่ตัวคุณอย่างมากเลยทีเดียวค่ะและถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวลัคนาราศีธนูท่านที่ยังโสดก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆในระยะนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะได้รู้จักกับคนใหม่ๆ connection จะเยอะขึ้นคนรอบข้างตัวคุณมักจะเข้ามาคลุกคลีเข้ามาข้องเกี่ยวกับตัวคุณและตัวคุณจะรู้จักคนใหม่ๆอยู่เสมอชาวลัคนาราศีธนูคะในช่วงนี้จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความกระชุ่มกระชวยมีคนนั้นคนนี้ที่เข้าตาต้องใจอยากจะจีบอยากจะชอบหรืออยากจะสานสัมพันธ์ไม่เช่นนั้นก็จะเป็นในลักษณะที่มีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบคุณมาพูดคุยได้ศึกษาดูใจกันทั้งนี้ทั้งนั้นชาวลัคนาราศีธนูที่อยู่ในช่วงของการเริ่มต้นนะคะคุณก็ต้องดูกันไปนานๆอย่ารีบด่วนตัดสินใจค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปค่ะ และหากเราจะพิจารณาในแง่มุมของการทำงานในจังหวะที่ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาครั้งนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ซึ่งมักจะเป็นโปรเจกต์สั้นๆเป็นโปรเจกต์ที่ทำควบคู่กับงานประจำได้หรืออาจจะเป็นงานเสริมอาชีพเสริมที่ไม่ต้องใช้ระยะเวลานานในการทำก็สามารถก่อเกิดรายได้ ก่อเกิดผลตอบแทนให้คุณค่ะไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูได้เรียนรู้ทักษะหรือสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาเพิ่มพูนเพิ่มเติมในชีวิตของคุณในช่วงระยะเวลาสั้นๆตรงนี้บางคนได้เดินทางไปอบรมสัมมนาบางคนมีเกณฑ์นำโปรเจกต์เก่าไอเดียเก่าหรือการวางแผนเก่ากลับมาริเริ่มทำใหม่มาปัดฝุ่นเอามาปรับให้ทันยุคทันสมัยมากขึ้นลักษณะนี้ก็ถือว่าส่งผลดีต่อตัวคุณไม่น้อย ไม่พอเท่านั้นคนที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณมักจะให้การเกื้อกูลสนับสนุนหากคุณทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มช่วงนี้พยายามฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมทีมฟังความคิดเห็นของ partner ให้ดีนะคะเขาจะสามารถชักนำและนำพาสิ่งดีๆมาสู่ตัวคุณได้เลยทีเดียวค่ะ คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่รักครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายหรือเพื่อนฝูงต่างก็จะเป็นจังหวะที่เขามีกำลังมี power มีศักยภาพมีความสามารถที่จะสนับสนุนผลักดันตัวคุณได้ดีเลยทีเดียวค่ะสมัยมองว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูจะได้รับการเกื้อกูลจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีและไม่พอเท่านั้นคนรอบข้างนี้ก็อาจจะหมายถึงลูกน้องบริวารคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณด้วย ในจังหวะที่ดาวพระพุธโคจรได้ตำแหน่งเข้มแข็งและทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณแบบนี้ปัญหาที่คุณเคยประสบพบเจอจะค่อยๆลดน้อยลงค่ะจากที่เคยมีเรื่องจุกจิกใจมีเรื่องบาดหมางกันมีเรื่องไม่ลงตัวไม่ลงรอยทะเลาะขัดแย้งกับใครบางคนเรื่องราวต่างๆเหล่านี้จะค่อยๆลดน้อยถอยลงนะคะแต่สมัยก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีปัญหาเข้ามาแทรกเลยนะคะชาวลัคนาราศีธนูก็ไม่ควรชะล่าใจเพราะอย่างไรก็ตามดาวก็มักจะมีสองด้านเมื่อให้คุณประโยชน์ในด้านบวกแล้วก็จะมีเกณฑ์ส่งผลในด้านลบได้เช่นกันค่ะดังนั้นชาวลัคนาราศีธนูไม่ควรใช้ชีวิตด้วยความประมาทเพราะสิ่งต่างๆที่คุณจะได้ประสบพบเจอในระยะนี้อาจจะเป็นความท้าทายใหม่ๆในชีวิตที่คุณจะต้องตั้งรับก็ได้อย่าพยายามทำอะไรเสี่ยงๆอย่าพยายามทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายไม่ถูกต้องสิ่งที่ผิดศีลผิดจริยธรรมเพราะช่วงนี้อาจจะมีบางคนที่คอยจับผิดหรือเพ่งเล็งคุณอยู่ค่ะ ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องเลือกทำในสิ่งที่คุณมีความรู้มีความมั่นใจเลือกทำในสิ่งที่จะนำพาตัวคุณไปประสบพบเจอกับความเจริญก้าวหน้าค่ะและในช่วงที่ดาวพระพุธโคจรเข้าสถิตอยู่ในเรือนปัตตนินี้นะคะการพูดการเจรจาวาทศิลป์ของชาวลัคนาราศีธนูจะมีความโดดเด่นเพราะดาวพระพุธเป็นดาวของปากคุณสามารถที่จะพูดเพื่อขอความช่วยเหลือจากใครบางคนได้พูดเพื่อขอผ่อนผันในกรณีต่างๆได้พูดเพื่อไกล่เกลี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับอีกคนหนึ่งได้พูดเพื่อที่จะโน้มน้าวจิตใจของใครบางคนได้ในระยะนี้งานที่เกี่ยวข้องกับทักษะการพูดจะส่งผลดีอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีธนูขอให้คุณตั้งอกตั้งใจและทำหน้าที่ของคุณให้ดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะข่าวดีของคุณก็คืออีกไม่นานดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ต่างก็จะโคจรเข้ามาร่วมกันกับดาวพระพุธอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาและทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดซึ่งดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำส่งผลดีในแง่มุมของเสน่ห์วาทศิลป์และส่งผลดีในแง่มุมของการเงินการทองค่ะส่วนดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธก็ถือว่าเป็นดาวแห่งสติปัญญาเป็นดาวแห่งนักปราชญ์มีอานิสงส์ที่ดีส่งเสริมดาวพระพุธทำให้ชาวลัคนาราศีธนูสามารถแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีมีไหวพริบปฏิภาณเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่อึดอัดได้มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีธนูจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับมากขึ้นค่ะ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนอกจากจะมาจากบุญนำพาวาสนานำส่งแล้วก็ยังมีส่วนของการกระทำที่คุณเลือกทำเป็นส่วนประกอบด้วยดังนั้นอยากจะแนะนำให้ชาวลัคนาราศีธนูระมัดระวังในเรื่องของการคิดและการกระทำให้มากไม่ว่าคุณจะกระทำอะไรหรือคิดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างควรอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องไม่เบียดเบียนใครดีที่สุดค่ะและในช่วงที่ดาวพระพุธโคจรเป็นเกษตราธิบดีนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดาวมีอานุภาพมีอานิสงส์อย่างแรงกล้าขอให้คุณใช้โอกาสตรงนี้ทำทุกอย่างให้เต็มที่เต็มกำลังเพื่อที่จะเข้ามาส่งเสริมดวงชะตาของคุณนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ